มือก้อนมือก้อนมือว่านนี่ มือว่านในขวัญได้สามตะกร้า ฝนบ่ตก แม่นแม่นออกเป็นถ้ามุรู้จักหม่อง มาพี่พี่จุ๋ม อันนี้เขาก็เริ่มเก็บต่ออีกแล้วจ้ะ เก็บต่อนะคะพี่เป็นพื้นเลยพี่จุ๋ม เห็นบ่ อันกินจิตแกงไปลาบไปนะก็กินอยู่
คนเคยเห็ดแล้วมันแสบเด้ คนที่เห็ด
เพราะว่านางว่ามันมีเอ็นทากนางเลยบ่กิน สองถุงเลยวะ
แมน
มันจังสิบ่หนักคางมันวะ
แมน
นี่ดอกบางใหญ่พี่จุ๋ม
เหยียบ
ข้างหน้าเฮาอีก
มันมีเฟิร์นตัวเนี่ย ขึ้นกับเฟิร์น
อืม
ขึ้นกับเฟิร์น
ก็นี้บ่ค่อยนั่นปานใด
ก็นี่น้อยๆมีสองสามดอกแต่กันดอกง่ายเติบอยู่ พ่อเธอสี่ค่อยเห็น
เว้นตานี่ต้องไปตัดไม้แล้วล่ะ
กระบึ้งแน่ดอก
โอ้ยสามีบ่ได้มันบ่เฮ็ดดอก
สามีเห็ดงานโอ้ยลืมเก็บลืมส่งให้ลืมถ่าย
นี่นี่ นั่น
ลืมลืมส่งถ่ายรูปให้ Jittiya
นั่นแมนมันต้องมี
เอาใส่หัวว่าแมนบอกเอ้ยเคยเห็น ใส่หัว
อืมอืมมันมีแมน
ก่อนนี่โอ้ก่อนนี่เห็นอีกดอกหนึ่งจิต
อันซื้อกล้องอันนั้นมาแล้ว
ซึ่งคนน่ะลงทุนได้บ่
แต่ว่าบ่ทันได้ใส่อยู่กล้องโกโปร มี
จุ่มนี่คือยึดจำนี่ ดูช่อเดียวนะ
เดี๋ยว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 
ช่อเดียวนะเนี่ย
โอ้ย
ดู
อืมอืม
เนาะ
สะอ่อนเด้อค่ะมือนี้มีแต่ดอกอวบๆเหยียบ
โอ้อีกแล้วเนี่ยดูเบิ้งด้วยล่ะ เหยียบได้ปะ หลายหลายจนเหยียบได้ปะ โอ้แม่
เออเราเป็นห่วงจิเตีย
เอาเห็นแต่ถ่ายรูปเนาะ
เอา
เก็บเอาเก็บเอาอะนะ
หลายคัก ก็แห้งสิได้
เบิ้งดูช่อนี่
คุณนะ
ช่อนี่
ถุงนี้นั่นแหละเอาถุงใหม่ได้ปะนี่
มันหนัก
เห็นบ่
มันสิบ่ซ้ำกัน
ย่างไปข้างหน้าเลย เบิ่งจิสิมาเอาหม่องนี้ได้ปะนี่
อันนี้นะ
อืมเอา
ดู เห็นบ่นี่ สีดำ
อืม อวบ
ปาดปาดปาดน้ำเสียบน้ำเสียบก้น ไอ้ไอ้จิต
<laughs> โอ้ย
น้ำเสียบก้นอีหลีเด้อนี่
<laughs> อันนี้คืออยู่ในคลิปแล้วนะคะ
เมื่อกี้เลี้ยวเห็นอยู่นี่อยู่กดกลับมาหับหา
ไปเรื่อยๆ
ต้องใส่คำสุภาพหน่อย
อืม ต้องเอ่อเอ่อก้นภาษาสุภาพว่า
ใช้คำสุ ก้นกับดากเคลื่อน
เอา <laughs> ยังไปใหญ่มานี่ อู้
อหย่าง
มา
หมาผู้ใด หมาผู้ใดละจิต
จัก มาใครไม่รู้มาตกใจหมามา
เออ เห็นบ่นี่
หมาสีขาว
อันนี้กลุ่มช่อเดียว
มันบอกอยู่เท้า
ยังอีก
อันนี้คือคำสุภาพ
เอ้ยรถ เจอหมาเธอ ที่เล่นนี่น่ะเห็นมันน่ะคิดฮอดเธอ เออเล่นน่ะ
ไปใส่แล้วบุนี่
บ่
นี่
นี่น่ะ
กลุ่ม
หมาเย่รถเนี่ย FC จะได้มา
เอฟ ซี นี่ตื่นเต้น
ดูอันนี้ก่อเดียวนะคะ
กอเดียวค่ะ
เวลาเขาเลี้ยวไว้เขาว่าสิย่างมามัน
ก่อเดียว
ตื่นเต้นนี่ดีเลยวะ
ก่อเดียว งามเนาะ ก่อเดียวขนาดยังมีอีกอยู่นี่
สุดยอดค่ะ
เปิดอปอกเต้ บอกเอื้อยอยู่ว่าพี่จุ๋มไปแวะโอ้ขอยสิมีเวลาไปบ่ล่ะนี่เด้อ
ขยันขัน
พุ่นอาจิตพุ่นน่ะดอกหนึ่งอยู่หั่น
เจอได้ตัวเองใช่ไหม มึงดอกช่อนี้
เบิ่งช่อนี่
จับปะ
เอา เบิ่งดอกเฉพาะดอกนี่นะ งามจิตอยู่เขาเธอน่ะ กลางขาเอาแล้วมันนะ ไม่เห็นบ่เนี่ย งามเนาะใกล้คริสต์มาสแล้ว
งามค่ะ แสงแดด กระทบ งามไม่แสงแดดกระทบเห็ด พี่จุ๋มมาเก็บช่อนี่
จิตฮอดดงยัง
ยัง
ฮะ
ยังไม่ฮอด
บ่ฮอดดงวะ
บอ
ไหว เอื้อละบ้านฮอดดงแล้ว
ยัง <laughs> ช่อนี้งามอยู่เนาะ
อืมขึ้นที่ตัว ที่หมองบ่อเป็นป่านั่นเนาะ ช่อนี่กะโอเคอยู่
โอเคค่ะ
เออเว้ย
เอาเก็บ
ขึ้นโดดเดียว โดดเดียวอันบ่
เอองามเนาะ
อืม ดอกใหญ่เขาเลยอยู่อันเด้ดอกที่สองอ่ะ
อืม
Jittiya แต่อันนี้ดอกน้อยเอาไปให้เพิ่น มีสองดอก
สุดยอดดอก
ก็มีแต่ซอ โอ้ยแม่
อืม ปุ่นนะ
ตอนใดก็มีแต่ซอไป
อืม
Jittiya ดูซอนี่
ดอกไม้นะคะนี่
เป็นดอกไม้สีดำ
<laughs> ดอกไม้สีดำ
สวยป่ะ
อืมสะอ่อนอีหลีเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ
โอ้ยถ้าแม่นยายพินมานี่สงสัยเขาตะปาบ่เนี่ย
ยายพิมพ์บอกว่า มาหับแม่เนี่ย
ยาย
แม่อยากไปเก็บนี่สองดอกพี่จุ๋ม
ยายยายพินสิบ่อยากหอดเมื่อบ่
โอ้ยายพิมพ์นี่บ่บ่ปวดหอดขาไหมย่างปะ
จิติยา ฮะ Jittiya ยายพินกับสิบ่
ทุงไปใดทีมทุง
ทีมถุงละเอาแต่เห็ด
<laughs> เฮ้ย
เบิ่งด้วยล่ะเบิ่งด้วยล่ะ งามบ่
สุดยอดเลยจ้าแม่
เอาส่งมาให้ยายพินเบิ่งน้ำเด้อจิตสามดอกอยู่หั่นน่ะ
เม็ดดำนี่ อ๋อ <laughs> เออขา นั่งบ่ได้เด้ ขาเข้านี่งอบ่ได้เด้นั่งเก็บ ต้องเอาเก้าอี้ เอา
เพิ่งดูก่อนนี่นะ ก่อนนี่ก็สวยๆเนาะ
สวยค่ะค่ะอืม
เก็บเอาท่า
โอเค
ค่อยจิตค่อยไปตัดต่อ
เบิ่งเบิ่งก่อนนี่ได้อจ้ะ
ก่อนนี่ก่อนนี่ ดอกง่ายๆ
ตัวตรงก็
เฉพาะนี่ก็จะเต็มแล้วนี่เฉพาะสองดอก
อืม ตัวตรงโอเคค่ะ ขอมอบดอกไม้ <laughs> ในสวน
สวยเนาะมันเป็นนั่นคือยัง
เอ้ ย
คือยังอันเต็มเดิม
ได้จักสามสี่คลิป
นี่นี่จิตนี่อันนี้งามอยู่
อืม
ขาดไปแล้วขาดไปแล้วเฮ้ยขาด
โอ้
เบิ่งดูล่ะ
ก็ลงมือละคลิป <laughs>
ที่ข้านออกมาบ่
บอมันอัน เฮาบ่ได้มาบางที่สามีกะ ไปอีกแล้วบออีหยังสินะ <laughs> แต่ว่าหังบ่ว่าเฮาเด้ล่ะ
เอากับเมียเฮ็ดเมียกับบ่อันนั้น
อืม
โอ้จิตยา
เห็นบ่มันเป็นพื้นบ่บัดนี้
ก็ จิตยาดูก่อนนะ
อืม เอาเก็บเอาเลย นี่พี่โรดนี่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 ข้างหน้าพี่โรดย่างมาเลย
ไอ้รถมาแม่
หลายอีหลีติ
หลาย
เว้ยนี่เด้ที่เจอ
เออนั่นละย่าง
จักจิตยาบ่บอกกับบ่เห็น
นี่
มันอยู่ใต้ใบไม้ปะเนี่ย
อืม
โอ้ยลือใบไม้ออกมากเลย
ทุงอยู่ใส่
ถุงอยู่บนไม่ได้สนใจถุง
มีสิใช่ได้เนาะ
<laughs> เออ นี่ละปลามันนี่มองนี่ละ
บอก แล้วปลาบอก
โอ้ข่อยตื่นเต้นได้ข่อย
จิตยาสองกำไว้ด้วยนี่
เห็นตัวขนาดเก็บเพชรมือตัวยังตื่นเต้น
ตื่น
สองสองกำ
ตื่นเต้นอีหลี จิตื่นเต้นยังวะ
เห็นในคลิปนะที่อ้วนมาเนาะ
ที่บนทำงาน เพื่อบนนั่นดอก
อืม
โอ้ยจิตยาเบิ่งอันนี้นะ พุ่นน่ะ แต่ว่ามันกำลังยังบ่ทันนั่นโอ้ยยุง <laughs> ยุงก็สิมาตอด
มันดอกหน่อยอยู่ตัวนี้
แม่น
ยุ่มมาเลยมา
ตรงนี้สิที่พากันลงมาเอา
ยุมเอาเลย
แม่นก็นี่ละบอกพี่
โอ้ จำได้แม่นยำครับเนาะ
นี่เด้ ใบไม้
แม่นยำมาก
มันกำลังไงตัวเนี่ย
อืม
ยุมเอา กำลังหนาหัก
เตรียมถุงไป
ใกล้ละ
ใช่
ใกล้แล้ว
คุณอาคางจิตยาก็เต็มจ้ะ
ใกล้แล้วค่ะ
นี่เด้ ดอกน้อยๆลาบลาบเห็ด
ลาบเห็ดพวกเห็ดซอสเห็ดเศษกูบ่รู้ก็บ่รู้ได้เฮา
อันนี้
อืม
อันนี้ดอกง่ายๆจิต
อืม เดี๋ยวจะเฮ็ดลาบเฮ็ดอืมอ่ะ
ดอกพุ่นอีกดอกหนึ่ง
อืม
พอดีเราไปแกงให้กิน
โอ้ my god มาเจอเห็ดผึ้งหวานค่ะ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ตื่นเต้นมากใช่ไหม
เอ้ยดอกบักใหญ่
ป้ามันแก่แล้วเนาะ
โอเคแล้ว
แก้ขาได้บ่จิต
ขาได้อยู่ขาได้เดี๋ยวเฮาไป
ขามันเอาเอาซีเหลืองมันออก
ไปเด้อ ไปแกงให้เนาะ
เอาไปแกง
แกงให้นี่พี่โรดเก็บแม่
คุณยืดใกล้กันเนาะ เอา
สี่ตัวเหรอ
แสดงว่า
ก็บ่เห็น
อันนี้นอนเจาะ
ว่าแต่เจะของเก่ง
บ่ได้เอามีดมาบัดนี้เอา
ยึดเอามีดนะ
เอาตัดแน่พี่จุ๋มเดี๋ยวจะไป จะไปแกงวันนี่ละวันเสาร์
มีดอยู่ใส่ลำ เดี๋ยวหามีดก่อนมีดอยู่ใส่บุญ
แกง ลวกไว้แล้วก็แกง นี่พี่พี่ลวก
โอ้ยมีดอยู่ใส่น้ำบัดเนี่ย
มีบ่
มีอยู่
วันเสาร์แม่นเธอชวนฉันฉันก็ไปบ่ได้ดอกเพราะว่า
เอาตัดขาให้เบิ่งแหน่
โอ้ยนี่วะ นี่บ่
ค่ะ
จ้ะ มันบ่
โอ้มันมีถากหน่อย
มีทากเอาทากออกน้ำ เดี๋ยวบ่แน่เฮาย่างลงไปเฮาสิพอเด้
โอ้สองถากด้วยนี่จิต โอ้แข็งอยู่ด้วยนี่
แข็งอยู่บ่
อืมอันนี้เขาไปตัดเป็นยัง
ค่ะค่ะแม่นระหว่างสองมือนั่นสิพอดีเนาะมือสองมือเนาะ
ดอกบักใหญ่เนาะ
อันนี้ต้องเอานี่ออกบ่
เอาออก
มันหนัก
เออเอาออก
เพราะว่าถ้าไปแกง
ออกบ่
เออเอาออกตัดอันนี้ก่อน
มันเสียเป็นยา เอาออกโลด
ตัด
อืม
เวลาไปแกงมันเป็นยา
อืม
แล้วค่อยไปอันนั้นใหม่อีกเทื่อนึง
เดี๋ยวที่จะไปไป ต้ม
เอาอันนี้ออกบ่นี่จิตมันหนัก
เอาออกเอาออกเออเอาออกเลย
โอ้ยบ่แม่มันขึ้นล่าแล้วเออขึ้นล่าว่าซั่น
<laughs> นอนบ่โอ้ยแม่
จิต นอนได้นี่ นอน
บ่ได้ขาได้บ่ลองปาดเด้อ
น่าจะได้จะขา
ปาดเด้อล่ะพี่
เดี๋ยวบึง
โอ้ขาได้อยู่
ได้บ่
เอาเอาแต่ขา
เอาจะขาบ่
ลองพาเบิ่งเครื่องๆเด้อล่ะ
ผ้าครึ่งบ่ ผ้าครึ่งนี่บ่
พาเครื่องพาเครื่องเลย มันได้บ่ ถ้าได้ก็เอาถ้าบ่
บ่ผ้ากัน
อ๋อได้ได้ได้ขาวแต่ว่าพาเครื่องอันนี้ดูล่ะ
ได้อยู่บ่
ไปแกงเส้นมาใหม่
อืมอันนี้ก็ได้เด้อล่ะ ได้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 เออ
ได้อันนั้นมันได้เอาแต่เลี้ยงเลี้ยงทีม
เออได้อยู่โอ้แต่ว่าอันนี้บ่ได้ปาดจังซี่
เอาแต่อันนั้นเลี้ยงเลี้ยงทีมดอกมันเอาโลด
เอาไปเอามาเลยสิบ่ <laughs> บ่ได้บ่ได้เออ บ่ได้ โอ้ยเอา
อันนี้ได้บ่
เออเออเออ
อันนี้เด้อ บาดหายากก็บ่มีโอ้ยติดออกเลย
โอ้ยเปื่อยเนาะมันอันนั้นมันฝนตก
นิ่ม
โอเคเอาไปแกงนั่นแหละไป
เอาอันนี้ได้อยู่ดอก
ผสมกันไปเนาะ เอาบัดนี้เริ่ม เริ่มเจอเริ่มแยกย้ายกันแล้วเด้บัดนี้ <laughs> แยกกันเด้บัดนี้ <laughs> ว่าเก็บเห็ดนี่มันอีหลีจ้ะ มันคักมันแน่ อากาศก็ดีได้ฝนบ่ตก มื้อนี้ สุดยอดเลยค่ะ บัดนี้เห็ดเซฟก็สิขึ้นนี่ อืม เก็บไปก็มีความสุขนะคะ เบิ่งกอ เป็นกอเป็นกอนะคะ นั่งแบบอันเก็บเห็ดอยู่พุ่น นั่งแบบเก็บเห็ด เดี๋ยวนี้เจอเองเพราะว่าเห็ดมันหลายเด้อจ้ะ เจอเองแล้วก็ เก็บเลยนะบัดที่นี้ แต่ บัดนี้คนเก็บเห็ดเขาก็ต้องเก็บเองเด้อบัดที่นี้ พอนี่จ้ะ สุดยอดนะคะ ใครอยากมาเก็บมานะคะที่ฝรั่งเศส เก็บเราเดี๋ยวสิบัดนี้ เฮ็ดเมนูให้เบิ่งแล้วบัดนี้เฮ็ด เป็นอะไรที่มีความสุขค่ะ